สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง สบายดีกันรอบบ่ายพี่น้องเอ้ยเนาะ เบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย โดย เปิดคลิปมากันเนาะ บ่าวลีอยู่เฮือนน้องอุทัยพี่น้องเอ้ย เนาะ ตอนบ่ายๆ พี่น้องเอ้ย กับช่องบ่าวลีสายบุญเนาะพี่น้องเนาะ โดยพอดีมีทางลุงเฮิมเพิ่นบอกบ่าวลีว่าทางน้องอุทัยให้เข้ามาหาแน่ว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ น่าจะเป็นเรื่อง เพิ่นน่าจะเชิญมาเรื่องขึ้นบ้านใหม่หั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ลุงเฮิมเข้ามามื้อวันก่อนนี่แหละเนาะ เพิ่นว่าฝากบอกลุงเฮิมว่าให้บอกทางบ่าวลีแน่ บอกเบิดคู่คนหั้นแหละให้เข้ามาหาเนาะ มื้อนี้กะบ่าวลีมาเยี่ยมมายามมาเรื่องกระต๊อบของป้านางหั้นแหละ ก็เลยแวะเข้ามาหาทางบ้านน้องอุทัยเนาะ แล้วก็ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งไปนำกันเลยพี่น้อง ว่าไปฮอดไสแล้วกระต๊อบลาว บ่แม่นกระต๊อบติ ขออภัยพี่น้องเอ้ย เฮือนลาวเนาะ ตอนนี้เพิ่นคือได้ยินเสียงเจียตัดอันกระเบื้องอยู่ กระเบื้องปูพื้นพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยปะ เดี๋ยวเข้าไปหาเพิ่นนำกัน เข้ามากะบ่มีไผพี่น้องเอ้ย สะม้อยสะมีอยู่เนาะ บ่าวลีเดินทางเข้ามาคนเดียวมื้อนี้พี่น้องเอ้ย โดยปะพี่น้องเอ้ย นะ บ่าวลีซื้อน้ำเย็นพี่น้องเอ้ย มาฝากเพิ่นนั่นแหละเนาะ บ่ฮู้ว่าช่างอยู่ใด บ่าวลีก็ได้นึกว่าช่างเพิ่นแล้วเบิดแล้วได้มา เพิ่นยังเห็นเฮ็ดอยู่เนาะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน เอ็มร้อยก็บ่าวลีซื้อมาขวดเดียว ว่าซื้อมาให้พ่อตู้หั้นแหละ เห็นลาวมากินเอ็มร้อยว่าซั่น เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน ช่างเพิ่นอยู่จักคนอันนี้พี่น้องเอ้ย สะม้อยสะมีแท้เนาะ ไปพี่น้องเอ้ย ยังบ่แล้วอยู่เนาะ เอ้า เพิ่นจ้างเวียดมาเฮ็ดแล้วบ่บัดนี้ <laughs> พี่น้องเอ้ย อ้าว เปลี่ยนช่างใหม่แล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ฮะ <laughs> เฮ็ดบันไดพร้อมอันนี้เนาะ โอ้ งามแท้อันนี้พี่น้องเอ้ย บันไดก็ได้ อันเฮ็ดจักคนน่ะนาย สี่บ่ ปูนแม่ตู้ก็รับแหละพี่น้องเอ้ย อันนั้นได้ซะ อ้ายนั่นก็อ้ายหยังกันเลย อ้ายรถบ่ บ่ได้มาบ่ โอ้ ได้บันไดลายงามแท้พ่อตู้นี่ พี่น้องเอ้ย งามมาแล้วเรา <laughs> ลายอ่ำอ้อยอยู่นี่พี่น้องเอ้ย อันพ่อตู้ อันนี้ เจ้าคือว่าเจ้าสิไปซื้อเอ็มร้อยบ่กินนี่ คือเห็น ຊິຢູ່ໃສຮ້ານຄ້ານະ? ຢູ່ນີ້ບໍ່? ຢູ່ນີ້ມີບໍ່?
ມີ.
ຮ້ອງເອົານີ້ໄດ້ບໍ່?
ໄດ້.
ອັນນີ້ເຮົາຊື້ມາຝາກ ມັນມີ M100 ຢູ່ຂວດໜຶ່ງ. ແລ້ວກະໃຫ້ເຈົ້າຊື້ມາໃຫ້ຊ່າງເພິ່ນນີ້. ຢ່າລາວ ຢ່າລາວ ໃຫ້ລາວນອນໂລດ ໃຫ້ລາວນອນໂລດ ໃຫ້ລາວນອນພັກຜ່ອນໂລດ ແມ່ຕູ້ຫັ້ນ. ຢູ່ນີ້ມີແລ້ວບໍ່ M100 ຫະ? ອັນນ່າ ຮ້ອງດູຫະ. ບໍ່ ເຈົ້າກິນກ່ອນ ດຽວເຮົາຊື້ໃຫ້ເພິ່ນດອກ.
ກິນກ່ອນເຈົ້ານັ້ນ.
ໃສ ຂໍ M100 ແດ່ສີ່ຂວດເຈົ້າ. ດຽວຊື້ M100 ໃຫ້ທາງຊ່າງເພິ່ນກ່ອນ. ເຮົານຶກວ່າແລ້ວເບິດແລ້ວ ໄດ້ມາ ເພິ່ນຍັງມີເຮັດຢູ່ <laughs> ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລາຍຄັກອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂຕອັນ ໄອ້ກະເບື້ອງ ອັນບັນໄດລາວ ລາຍອ້ອຍຄັກຢູ່ເນາະ. ພໍ່ຕູ້ມານີ້ແດ່ ມານີ້ເຈົ້າ <laughs> ມານີ້ ມາເອົາ M100 ໃຫ້ເພິ່ນແດ່. <laughs> ເທົ່າໃດເຈົ້າ? 24,000. ໂດຍ ໄປໃຫ້ຊ່າງເພິ່ນເດີ. ໂດຍເຈົ້າ 30 ໂດຍ. <laughs> ອາລົມດີຊຸມື້ຫຼອກລຸງຫັ້ນ. ຄຸນຕາຫັ້ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. <laughs> ໄດ້ບໍ່ເຈົ້າ? ໂດຍ ຂອບໃຈເຈົ້າ. ໂດຍ ໂດຍ. ຊິເຮັດອັນຫຼັງຄາອັນນີ້ພ້ອມ ອັນນີ້ເນາະ ຫຼັງຄາແທ້ງນ້ຳ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄມ້ກໍຄືອັນນີ້ແທ້ <laughs> ຄືດຳຄັກແທ້ອັນນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ພໍ່ຕູ້ ໄມ້ຄືດອກຄັກແທ້ ໄມ້ກໍໄດ້ ມັນບໍ່ມີບໍ່? ມັນບໍ່ຫັກບໍ່ອັນນີ້? ຊ່ວງທີ່ຕອກຕະປູໄວ້ບາດໜຶ່ງ ຊ່ວງທີ່ບຶ້ມໂລດແທ້ອັນນີ້. <laughs> ໄມ້ກໍໄດ້ ໄມ້ອູດຄວັນໄຟບໍ່ ເບິ່ງກວ່າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມີແຕ່ໄມ້ດຳໆ.
ໄມ້ນ້ຳບໍ່ດຳ.
<laughs> ແມ່ນບໍ່?
ພໍໄດ້ມຸງຊິຫົວ ນີ້ນະ ພໍໄດ້ມຸງ
ພໍໄດ້ກັນໃຫ້ມັນອັນນີ້ບໍ່?
ໂດຍ ໂດຍ. ມັນຈະໄດ້ຢູ່ງາມບໍ່?
ຮະ?
ມັນຢູ່ງາມແມ່ນເນາະ.
ໄມ້ງາມພັດບໍ່ມີຕິ?
ບໍ່ມີ.
ບໍ່ມີເງິນຊື້ບໍ່?
ບໍ່.
ໂອ້ ອັນນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ຕອກຊ້ຳນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຕອກເຂົ້າ
ລະວັງເດ້ ມັນຫຼູດໃສ່.
ບໍ່ ມັນຫຼູດ.
ພໍໄດ້ມຸງນີ້ບໍ່?
ນີ້ມຸງອາບນ້ຳ ມັນແດດ.
เดี๋ยวมุงอาบน้ำอยู่นี่
เออ
โดย เอาไง ผู้ใดเลือกมาเลือกตากะโลมาให้นี่ฮะ
สบุญ
สบุญบ่
กับ นางไทยนางไทย
โอ้งามคืออยากมื่นไปจ้ะนี่เนาะ
บ่ละหยาบหยาบอยู่
หยาบบ่แต่ว่าบ่หยาบปานใดเนาะ อยากมื่นๆอยู่เลยพี่น้อง
เหลื่อมเนี่ยตัวนี้มันเหลื่อมนี่
อืม
มันแบบมันเหลื่อม
เนี่ยเนาะ
มันหยาบแต่ตัวนี้แหละนี่ ตัวลุ่มมันเริ่มเหลื่อม
ตัวนี้นี่อยากมื่น สลับกัน ตัวนี้มื่นตัวนี้ฝืด พี่น้องเอ้ยตัว โอ้งามได้หลายอันนี้ก็ได้
งาม
ขอเรือบ่พ่อตู้ขอมาใช้เฮือนเฮานี่ ฮะเอาเฮือนเฮายังบ่ได้ติดซำใดบันไดหั่น
เออเอาเอาไหม
เหลือแต่แก๊ส
นักตามไปอย่าง
ฮะ
ตามอย่าง
<laughs> เฮือนเฮายังสามสี่บันไดผมบ่ได้ติดฮะ ขอบสีแดงพี่น้องเอ้ย
มันก็ต่าง
คักคักคัก อันตอนนี้แล้วเบิดแล้วบ่อ้าย จบบ่มื้อนี้หรือแนวใด
ว่าแนวนั้นแหละ
ว่าแนวนั้น
จบนี่แหละ
บันไดติดกะโหลบันไดนี่ก็เรียบร้อยเนาะ
ยังก็สิยังแต่สีน่ะมันบ่แห้งน่ะมันบ่แห้งมันยังอันนั้นเลยบางเทื่อมื้ออื่นมื้อ
โดยโดย
ทางมันนะคันใดนะ
โดย ไปได้หมวกเวียดมาใช้น่ะ
หัวหน้าซื้อให้
หัวหน้าเจ้าบ่ซื้อให้
เฮ็ดน้ำเวียด
เออ
คนเวียด
นึกว่าพ่อตู้จ้างช่างเวียดมาเฮ็ดนะ
คนเวียด คนเวียด
<laughs>
บ่มา มีแต่
เห็นแล้วแต่อยู่เฮือนเอ้ยเกษาแล้วหมวกเรา โดย
มีแต่บ่อยู่เหลือหรอก
ไผ
เฮ้ยไม่หรอก
บ่ถึงหยัง
โอ้
มื้อใดสิขึ้นบ้านใหม่นะ
ตามมือ
ฮะ
ตามแม่
เจ้าบ่ได้จักบ่ซะ
บ่
สั่นเลยคันเว้าเลย
โอ้ยจ้า
มื้อใดแม่ตุ
วันที่ 6
มื้อที่ 6บ่
วันที่ 6
เบิ่งขอโทษเด้อ มื้อวันที่ 6
บ่บ่บ่ เตียงทองมันน่ะ
คือว่าน้องอุทัยว่าบอกให้บอลลี่เขามาหาในเด้อว่าบ่ได้ใดเรื่องขึ้นบ้านใหม่นี่บ่ เชิญขึ้นบ้านใหม่นี่บ่
โดย
เออ
แล้ว
เออ โดย
มันทีมงานเราน่ะ
เบิดทีมงานเลยบ่
เออด้านหลังนี่มัน
คนหั่นแหละลูก
โดย ได้หยังให้ชุมเฮากินนะพ่อตู้เชิญมาหั่น
จังกินนะ
<laughs> ฮะ
โอ้
เบิ่งมาหุ่งก็เหี่ยนซ้ำพี่น้องเอ้ย มีแนวกินอยู่บ่บัดนี้
บ่มีนะ
ฮะ
บ่มี บ่มี
แซวประตูกัน
ตำหุ่งน้อง
แซวประตูกันพี่น้องเอ้ยบ่อีหลีบ่อีหลีได้
โอ้นี่น่ะ
ตู้ไปหาหน่อไม้มาแกง
หน่อไม้ก็จะไหม้ใช่ฝนตก
มันมุ้ยเนาะ
น้ำเทื่อนี่
โอ้ย
มาหุงกระบางบ่แหละ
บางมัน
ว่างมาแล้ว
อ้อยมี
หาลายอยู่บ่หาพี่หาน้องลายอยู่บ่
หลายอยู่
เอ
หลายคนอยู่
อ
เนี่ยใกล้ๆกัน
โดย
โอ้ยก็มีแต่บ้านเฮานี่แหละบ้านน้อยๆนี่
นึกเกินกัน
ญาติพี่น้องหลายอยู่บ่ซั่น
บ่นั้นบ่ได้ได้พวกอันที่มาเฮานี่แหละ
ทีมงาน YouTube เฮานี่บ่
เอาเบิด เอาเบิด
เอาเบิดเลย
เบิดเลย
เอ
บ่มีแต่คนเอามาเบิด
อ
เออ ไผก็ตามก็ชื่อว่าทีมงาน
ฟังอยู่แล้วว่าน้อยใหญ่บ่ให้ย่างแล้วว่ามาเบิดแล้วว่ะ
ครับนี่
โดย
ก็บ่น
บ่มีแนวกินก็มาจ้ำมักพริกเคี่ยมเกลือกินนำกัน
มึง จำปลาแดกปลากินกินเอา
ปลาแดกมีหลายอยู่บ่ปลาแดกน่ะ
มีหลาย
เสือบ่ โอ้ย
พระหมอนี่ว่า
ฮะ
โอ้ย
พระหมอเอิม
เพิ่นว่า
ไม่ได้เอิมครับผม
บ่ชุกจักเทื่อบ่
บ่จุ โอ้ยตายแล้ว
เออบ่สุขจ้า
เฮิมหมดปีบ่
เออวันนี้จบกันวัน
บ่หยอกลุงเฮิมบ่
เออ เยี่ยมนึกแล้วเบิ่งดู โอ้ตุยเนาะ
ลงโตนลูกสกันเพิ่นว่านี่ เอ้าว่าจะเพิ่นมาแต่ไสมาแต่ขายมะม่วงมาเลย
มัน ให้มึง วันนี้
เจ้าหั่น
บ่เห็นแล้ว
พ่อบ่มา
พ่อบ่เฮิม
กับไป
ป้าโลดแล้วนั่นเขาโลดวาน
เอ้าเพิ่นบอกลง
ดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจจนสิถิ่มรถ
บ่เห็นลุงเฮิมเดิงเฮิงบ่
เออ เห็นบ่
เออ
มีแรงอย่างเนาะ
โดย
เจ้ากันเอาไปเลยมี
บ่เห็นเฮิงใช้เฮามาเรื่อยอยู่
เออ มาเรื่อยเจ้า ก็บ่เที่ยงเนาะวันแม่
เว้าไปเลย
บ่เที่ยงหัวยุ่มเอ้า
เสียงว่าเอ้า
วันที่6อันสิฮอดนี่บ่มื้อนี้มัน
เออ
มันเธอหกฮอด
ใกล้แล้วนี่พี่น้องอีก 3-4 มื้อเนาะ
โดย
มึง
วันที่ 5วันที่ 2บ่มื้อนี้นะ
สามคำ แฮมสามคำ
แรม3ค่ำ
แฮม
แรมในภาษาไทยแล้วบ่
เออ เออแฮมมาจากไหน เออ
เออ
โดย
ไอหอบ
ขวดนี่ในเฮือนเฮามีเท่าใดก็ชอบเอาบ่ มีหลายอยู่ได้ขวดนี่
ก็บ่จื้อ
เอาคือว่าไปขายอยู่มื้อน่ะ
ขายมันเป็นห้าม 300กีบ
เอา10โลก็ได้ 3,000 แหละ
ได้แล้วกันมี
100โลก็ได้30แล้วเด้
เจ้าว่าจุโลด จุ มือได้เลย
อยู่ไสหม่องเพิ่นซื้อน่ะ
นี่ไง บ้านมันนี่
ตนาป้อมน้ำมันนั่นคันทาง
นี่มานี่
ตนาป้อมน้ำมัน
ตอนหน้าบ้านมัน
โดย
นี่แหละเอาไหน
เออ
ถูกไปบ่ได้
จ้างช่างเพิ่นนี่แหละสุกไปให้
บ่ ไหว บ่ไหว
100 โลก็ได้ 30,000แหละเด้
เออ ได้อยู่
มันหลายอยู่ได้ขวดนี่นะบ่มีไผเอา
มันหลายอันนี้มัน ช่องเป่าไปมึง
โดย
เออ
โดย
ได้ ครับแล้วมันนี่ตัวนี้เป็นอะไร เจ๊เนี่ย
กระดาษนี่บ่
เออไอ้บอก
แต่แบบมันบัดเพื่อสิได้โลหนึงมันก็เฮิงอันนี้เนาะ
เออ
เออ
1,900 1,900อ่ะรวยไป
รถเบานั่นบ่เบาเชียงอันนั้น
เออไปเยี่ยมนะไม่
โดย
โอ้พระเจ้ากินอยู่
โดย
นั่นพัดไว้
อันนี้
เอายกไว้ไว้ขึ้นไว้นี่
มีหยัง
หนักพอดีเฉย
ว่าบอกกิน
คือหยังก็
โอ้
บอกแน่เจ้า
ยดีเอ้ยก็เมื่อยเด้
เว้าตลกไปเรื่อยๆแหละประตูฮะ อันว่ามื้อวันที่6เนาะแม่ตู้เนาะวันที่6 ที่
เอ้ยโอ้ยไม่ไม่ไม่
6 พฤษภา
ไม่ โอ้ย
พี่น้องเอ้ย
โอ้ยโอ้ยนี่ ไม่ไม่
มีหยังดีใจปันเห็นเงินเห็นทองแท้
โอ้นี่
ลุงเฮิมพี่น้องเอ้ย
ต้องเพิ่มเลย
เพิ่นเว้าอยู่
ต้องมา
จมอยู่บ่ จมคิดฮอดลุงบ่
จม
ต้องมาเออ
จักสิแม่นกินฮอดจักแนวใด
เจ้าสั่งมาจักบ่ จมสั่งมาจักบ่พ่อ ฮะ
เพิ่มไม่ได้เพิ่ม
เมื่อยเด้คน
บ่ทุกเลย บ่
โดยพ่อว่านี่ไหน
ไม่ได้เพิ่ม
มีแต่เฮิมบ่ชุกเทื่อเหรอ
บ่ทุกบ่ทุกบ่
บ่สุกได้ บ่คันสุกเป็นมันสิเฒ่า
เออ
เพิ่มคะแนนมันนุ่มตลอด
นี่ วันนี้แย่มันจบแล้ว แก้วายแล้วแบบ แย่
โดย
อืม
เฮาใหญ่เฮาน้อยกว่าบ่
น่ากว่า
อะไร
มันทำไหมอย่ามอง
โดย โดยโดยโดย
เรื่องได้มาเลย บ่เรื่องได้
โดย
รถไถเราอะนะ
บ่เที่ยง
เออ
บ่เชียงมาเพิ่น
บ่
เราบ่ได้เข้ามาดอกเราสิแล่นลงไป
มาก็บ่เชียง
เออ
เรื่องเฮ็ดพาสปอร์ตนี่แหละพ่อ
เออ
เออเพิ่นไปแล้วบ่
ไปแล้วไปแล้ว
ห่าน
ไปแล้วไปแล้ว
พี่น้องเอ้ย
วันนี้เอาก็มาแล้ว
โดย
กินข้าวกินน้ำเลยบ่
เอามา
กาแฟแก้วหนึง
ข้าวบ่ทันกินบ่
กินแล้วกินอยู่เฮือนน่ะนะ
งานแต่งแล้วบ่
เออ
บ่มากินอยู่เฮือน
ไม่เฮือนก็กินอีก
อยู่งานแต่งบ่ได้กินเลยเห็นน่ะมากินอยู่เฮือนพี่
บ่ได้กินบ่ พี่เอา
โดยโดยพี่น้องเอ้ย
สาวบ่ได้มานำบ่
บ่มาคนเดียว
อ้าวนึกว่าพาเมียมานำเลย ฉันมาไวมาจากมุงมาแต่จากมุง
ก็กินข้าวแล้วก็มาเลย
ไปมาแล้วก็ มาพ่ออันว่าบ่เสียงอยู่ตลาดก็มานำบ่เสียงเลยเพราะว่าไปนำกันพุ่น4
โอ
คน้มัน
โอ้
ยันขี้ข้านถ่ากันหั้นนะ4 คนมันบ่ไหว
ไปนำบ่จันบ่
บ่จันบ่ยาวบ่บุญ
โอ้สี่คน
สี่พระองค์บ่ไหวว่ะก็เลยว่า
ก็เลยมานำบ่เชียงมันนี่เนาะ
โดย
วันนี้ผมเจ้า
โดย
บอกเจ้าเราบอก เนาะบอกนะ
บ่เสียง
บอกเจียง
โดย
สามสี่ยายบอก
<laughs> สี่สหาย
พอใจ มักอะไร
มักหลายมักชุดหัวใจ
มัก
บ่ดอกบ่ไผก็มักผู้นั้นเห็นไผก็มักผู้
โดย
บอกเหมือน
นั้นได้
ใครผู้เจ้าไม่ก็มักแท้ ผู้เจ้าให้เอาให้เมีย ให้
อ๋อคันสมมุติว่าครับเป็นช่วงว่าเป็นผู้ชาวนี่มัก
เออคอยบอกสุดใจเมื่อ
ชุดใจบ่
อืม
ผู้คน
เออเขาเริ่มย่านเจ้าแล้วบัดนี้
มา
<laughs> ประตู โอ้ยขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ยว่าแซวเพิ่นล่ะ
ว่าบ่ออกว่าออกกัน
ว่า บอกเลย
ลายแตกมันแตกเยอะเจ้า
งามเนาะลุงเนาะ
งาม
บ่รีมาเห็นโอ้คักเด้นี่พี่น้องเอ้ย
ทั้งสบุญบ่
แม่นๆเพิ่นว่าทางสบุญคือสิแม่นทางน้องอุทัยหรอวะเลือกเองเพิ่นบ่
โทรถามน้องอุทัยว่า
เท่าไรอันนี้อ้าย อันค่าเฮ็ดบันไดนี่
2,000
เออมันสูงกว่าเด้เนาะ
โอ้ยมันจะขันได้นี่เนาะ
1 2 3 4 5ขั้น
ไอ้เอว่าตาบ่มีบ่บ่เฮิมนี่สิว่าคือบ่นับเองนะสิว่าได้ฮะ
เนาะ อยู่
บ่ได้คิดแล้วว่าบ่ได้พอหน้ากันเถิงไงบ่ว่าสิคิด เออหยอกอยู่เด้อพี่น้องเด้อโอกาสได้โอกาสได้หยอกแท้เดี๋ยวน้องเข้ามาเจอน้องแท้
จังหน่อยบ่ได้ออกจากเฮือนน้องอุทัยได้อหาเว้าไปนะฮะ
พอถึงยาวเนอะ
แต่งามงามพี่น้องไอ้ลาย
หลายยาสูบนั่น
ดอกไม้
ลงเป็นแรกมาเฮ็ดได้ได
เออเดี๋ยวว่า
ฝืดๆกับมึนๆปนกัน คักแล้วคักแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้
ไปพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้กับทางบอลลี่เองกันเนาะ มาเยี่ยมมายามเพื่อนน้องอุทัยแหละอีกรอบหนึงเพิ่นเชิญขึ้นเฮือนคือว่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็เอ้าก็ เดี๋ยว ถ้าบ่ติดธุระหรือว่าแนวใดก็จังค่อยว่ากันมาร่วมแสดงความยินดีกับ น้องอุทัยเพิ่นวันที่6พฤษภานี้เนาะพี่น้องเนาะโดย ก็ รอติดตามชมความสำเร็จของครอบครัวน้องอุทัยนำกันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บอลลี่เองลาพี่และน้องไปก่อนตอนบ๊ายบายนะพี่น้องเนาะสบายดีเด้อเบิดสุขูสู่คนพี่น้องเอ๋ยโดย